มาถึงแล้วครับไขควงไฟฟ้าที่เพิ่งสั่งมานะครับเดี๋ยวลองลองแกะดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเปิดออกมาก็จะเจอคู่มืออยู่หนึ่งอันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นคู่มือภาษาจีนครับเราก็ไม่ต้องอ่านครับอ่ะทีนี้มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้มีข้อต่อให้นะครับเอาไว้สำหรับต่อสว่านแล้วก็เอามาต่อพวกไขควงนะครับจะมีไขควงแฉกไขควงแบนนะครับแล้วก็มีสว่านดอกเล็กสว่านดอกใหญ่แล้วก็มีข้อต่อที่สำหรับต่อให้ยาวขึ้นนะครับผมแล้วตัวนี้ด้านล่างนะครับก็มีบล็อกต่างๆนะครับตั้งแต่เบอร์ห้าจนถึงเบอร์สิบสองเลยนะครับผมก็มีตัวหัวไขควงครับมีหัวแฉกนะครับหัวแบนนะครับหัวแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีตัวหัวบล็อกต่างๆนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าให้มาครบเลยนะครับส่วนสายชาร์จนะครับยังเป็นสายไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับผมปรับได้สองแบบนะครับจะเป็นแบบแนวตั้งฉากกับเป็นแบบแนวตรงได้นะครับเรากดตรงนี้นะครับผมแล้วเราหมุนครับนี่ครับตัวนี้พอหมุนปุ๊บนี่ก็จะเป็นแนวตรงนะครับแล้ววิธีการใช้งานนะครับเรากดปุ่มแดงตรงนี้ครับนี่ครับเขาก็จะหมุนเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดเราจะเอาแนวงอนะครับเราก็หมุนอย่างเดิมนะครับมันก็จะเป็นแนวงออย่างนี้นะครับปรับทวนเข็มตามเข็มได้นะครับด้วยปุ่มนี้นะครับผมตัวนี้ก็เหมือนไขควงทั่วไปเลยนะครับตัวนี้นอกจากเป็นไขควงนะครับยังสามารถใช้สว่านดอกเล็กๆได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าซื้อไขควงมาแล้วใช้เป็นสว่านได้อีกด้วยนะครับใครที่สนใจไขควงมือถือแบบชาร์จแบตนะครับสามารถกดเข้าไปดู flash sale และสั่งซื้อได้ในตะกร้าสินค้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะครับ